เป็นพระราโชบายเป็นแนวพระราชดำริที่อยากจะสืบสานรักษาและต่อยอดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเนี่ยผมเองไปได้ความรู้มาจากการไปอบรมจิตอาสา
โอ้โฮค่ะ
พระราชทานเนี่ยเก้าศูนย์สี่นะไปเข้าโรงเรียนจิตอาสาเก้าศูนย์สี่หลักสูตรพื้นฐานรุ่นหนึ่งปีหกสอง
รุ่นหนึ่ง <chuckles> ค่ะ
นะก็มีให้เรียนเรื่องโคกหนองนาด้วย
นี่
หลักสูตรทุกหลักสูตรเนี่ยรัชกาลที่สิบพระองค์ท่านเนี่ยเป็นผู้พระราชทานให้เราก็เลยเป็นนักเรียนนักเรียนทุนนักเรียนของพระเจ้าอยู่หัวทุกคนมีองค์ความรู้
จ้ะ
เข้าใจเรื่องโคกหนองนาแล้วก็ไปขับเคลื่อน
ค่ะ
เพื่อที่จะน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตไอ้ที่เรามีของเราเองเนี่ยมันจะเหลือกินเหลือใช้ไปช่วยคนอื่นได้ด้วย
คือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีแล้วให้ได้แล้วแบ่ง ที่สำคัญช่วงที่เกิดโควิดเนี่ย สิ่งที่มันเกิดวิกฤต แต่ที่จริงแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ท่านทำไว้ให้เราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโคกหนองนาหนึ่งไร่ที่ท่านบอกไง
ครับหนึ่งไร่ก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้นะลดรายจ่ายแล้วก็ สามไร่ก็ทำให้เรานี่ปลดหนี้ปลดสินนะ
จ้ะ
ถ้าสิบถึงสิบห้าไร่นี่รวย <laughs> ช่วยคนอื่นได้เยอะ
<laughs> ช่วยอยู่เยอะๆเนี่ยค่ะ แค่พัฒนาการจากตัวเรา เพราะ เพราะตัวเรามีความรู้ก็พัฒนาไปสู่ชุมชนตำบลและก็อำเภอจังหวัด และที่สำคัญคือเพื่อประเทศชาติค่ะ
ช่วงนี้เรากำลังทำโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ซึ่งคนอื่น
โอ้โห
คนอื่นเรียกชื่อเล่นค่ะ เรียกโคกหนองนาโมเดลจริงๆชื่อเล่นแต่เราบอกว่าพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต
นั่นชื่อเล่น ชื่อจริงคือ
เพราะมันไม่ใช่มิติเกษตรอย่างเดียว
เออ
แต่มันเป็นมิติของการเรียนรู้เพื่อนำไปสู่การพัฒนาคน พัฒนาที่อยู่อาศัย พัฒนาชุมชน
โอ้
พัฒนาสิ่งแวดล้อม เข้าโครงการและสนุก มีกิจกรรม เจ็ด ขั้นตอน แต่สำคัญที่สุดคือขั้นตอนหนึ่งนะคะ
คือ
การพัฒนาคนนะคะ
รัชกาลที่สิบ
รัชกาลที่สืบสาน
ต่อยอด
รักษาต่อยอด
โอ้โห
โครงการของกรมการพัฒนาชุมชนต้องอบรมคน ห้าหมื่น กว่าคนทั่วประเทศ ครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย สองหมื่นห้าพัน กว่าราย อบรมคนอย่างเดียวไม่ได้ เพราะอะไรคนที่ดูแลโครงการคือพัฒนาการจังหวัดพัฒนาการชุมชน
ไม่ได้ อ่ะ
และก็นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบคือลูกจ้างที่ลงแปลง ฉะนั้นเราต้องเพิ่มอีกเกือบหมื่นคน ก็กลายเป็นว่าตอนนี้ทั่วประเทศเราต้องอบรม สามหมื่นห้าพัน กว่าคน เรามีโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ ตอนนี้ ห้าหมื่น กว่า
ห้าหมื่นกว่า
ห้าหมื่น กว่า ฉะนั้นทุกคนจะผ่านกับการอบรม การที่จะขับเคลื่อนประเทศให้สำเร็จ และไปสู่ความยั่งยืนเนี่ย ไม่ต้องอะไรค่ะ อยู่แค่เปิดใจรับและลงมือทำนะคะ
ถ้าจะพัฒนาคนก็ต้องให้เขาลำบาก
ค่ะ
ต้องฝึกจากความลำบาก ไม่ใช่ฝึกจากความสบาย
ค่ะ
เริ่มแต่ตีห้าเพราะตอนช่วงเช้าเนี่ยคนจะมีความรู้สมองเนี่ยมันจะเปิด
โล่งมาก
นะ
ค่ะ
พอสายบ่ายอากาศเริ่มร้อนเนี่ยต้องพาลงมือทำนะลงมือทำของจริงเพราะเขาจะง่วง
<laughs> ของจริง ค่ะ
แล้วตอนค่ำเนี่ยห้ามบรรยายมากต้องสรุปให้เขามาสรุปกันมาดีเบตกันมาเถียงกันหรือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
จ้ะ
ที่ที่ท่านพระราชทานให้เรา แล้วก็รวมถึงทฤษฎีใหม่ๆกว่า สี่สิบ ทฤษฎีเนี่ยที่เรามาประยุกต์ลงสู่โคกหนองนาโมเดลเนี่ย
จ้ะ
จริงๆมันเป็นทางรอดนะมันไม่ใช่ทางเลือกท่านเคยรับสั่งพระราชทานไว้ให้ว่าเศรษฐกิจพอเพียงหรือทฤษฎีใหม่เนี่ยสองอย่างนี้จะทำความเจริญให้กับประเทศได้
นี่
นะแต่
แต่
มีห้าเงื่อนไขสำคัญครับ
หนึ่ง
ต้องมีความเพียรสองต้องอดทน
อันนี้สำคัญ ต้องอดทนสำคัญมาก
เพราะมันไม่ง่ายฮะ สาม ต้องไม่ใจร้อน ต้องไม่พูดมากก็คือต้องลงมือทำเลยด้านสุดท้ายที่สำคัญมากคือต้องไม่ทะเลาะกัน
ค่ะ
ช่วยกันทำ
รู้รักแล้วก็สามัคคี
ฮะรู้รักสามัคคีกันทำเพราะนั้นวิธีนี้คือการใช้ธรรมชาติด้วยการกระจายน้ำตามหลักแรงโน้มถ่วงโลกโดยวิธีที่ธรรมดาที่สุดก็คือแค่ขุดคลองคลองไม้ไผ่แค่นั้นเอง
ค่ะ <laughs> เนี่ยเนี่ย
ไม่ต้องไปใช้เครื่องจักรไม่ต้องใช้อะไรได้ออกกำลังด้วยไง
เนี่ย แล้วนี่ก็คือที่บอกว่าห่มดิน
อันนี้คือการห่มดินทำอันนี้คือบ้านที่จุลินทรีย์เขาอยู่กัน
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญค่ะ
ขอให้พระองค์
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ
โคก
หนอง
นา
สพชนครนายกค่ะ
บ้านทุ่ง บ้านทุ่ง